ต่อมาครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับทางจังหวัดร้อยเอ็ดครับได้มีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ ที่บริเวณแหล่งน้ำสาธารณะหนองแคนตำบลดงครั่งไงอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อนะครับและก็เพื่อเป็นการขยายพันธุ์และอนุรักษ์สัตว์น้ำให้มีปริมาณมากขึ้นเพื่อที่จะก่อเกิดอาชีพด้านการประมงสร้างรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่นรวมถึงเพื่อปลูกจิตสำนึกให้ซอยการอนุรักษ์สัตว์น้ำในพื้นที่บ่จับสัตว์น้ำที่ยังมีขนาดเล็กหรือใส่วิธีการจับที่ผิดกฎหมายประมงซึ่งเป็นการทำลายพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อให้ทรัพยากรสัตว์น้ำนะครับสามารถแพร่ขยายพันธุ์ได้อย่างยั่งยืนต่อไปครับ